แกจะต้องอยู่ในฐานะขี้ข้าของบ้านนี้ไงล่ะโอ้ย
มันแกล้งคุณแม่ค่ะ
ไม่ต้องมาสำออย
คุณแม่คะ ยกขาให้สูงๆหน่อยสิคะ เหม็นๆแบบนี้มันชอบ
ขาแม่ขาแม่ มิวหนูไปตั้ง5 วันเลยเหรอลูก
ใช่ครับคุณแม่
แบบนี้แม่ก็คิดถึงแย่ละสิ
พี่มิวกลับมาซื้อกระเป๋าให้โยกด้วยนะ เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลัง
ได้ ถ้าพี่ไม่ลืมนะ
พี่มิว
แหมโยกไปตีพี่เขา
อุ๊ย เจ็บปะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับคุณแม่ ออม
คะพี่มิ้ว
อย่าลืมกินยาบำรุง กินนมก่อนนอนนะ ลูกเราจะได้แข็งแรง
ค่ะพี่มิ้ว พี่มิ้วรีบกลับมานะ ออมคิดถึง
แหวะ
ออมมา พี่กอดที
จ้ะ
มิวรีบไปทำงานเถอะลูกเดี๋ยวออกรถ
ครับ คุณนาย
มิวไปสิ
พี่มิวรีบไปเถอะ เดี๋ยวตกเครื่องนะ
ครับคุณแม่
อะไรเหรอคะ คุณหยก
ก็เสื้อประจำตำแหน่งเธอไงไม่เห็นจะต้องถาม
นี่มันเสื้อแม่บ้านนี่คะ
ก็ใช่นะสิ5 วันที่ลูกชายฉันไปทำงานเธอจะไม่ได้อยู่ในฐานะลูกสะใภ้
คุณแม่หมายความว่ายังไงคะ
<laughs> ก็หมายความว่าแกจะต้องอยู่ในฐานะขี้ข้าของบ้านนี้ไงล่ะ <laughs>
นี่ ถ้าถูตรงนี้เสร็จแล้ว ไปล้างชักโครกต่อด้วยนะ
ไปลูกไป แกเอาถังน้ำมาวางตรงบันไดตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหม
หนูเปล่านะคะคุณแม่
คุณแม่คะ นี่เล็บคุณแม่ไม่ฉีกหมดแล้วเหรอคะเนี่ย
ไหนเดี๋ยวแม่ดูก่อน หูยจริงด้วยสีเล็บฉันถลอกหมดเลย
เป็นไงบ้างออม ถ้าไม่อิ่มบอกฉันได้นะ
มันน่าจะจุกแล้วล่ะหยก <laughs> เดี๋ยวเช็ดพื้นบันไดให้เสร็จแล้วมาทำเล็บให้ฉันด้วย
ไม่ได้ยินเหรอที่คุณแม่บอก
ค่ะ คุณแม่
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ลูกแม่ แม่จะทนถึงวันที่พ่อหนูกลับมาได้หรือเปล่าไม่รู้นะลูก
คุณแม่คะ คุณแม่ว่ามันจะลื่นไหมคะ
น่าจะลื่นนะลูก
ขอให้พวกเรามีข่าวดีนะคะคุณแม่
จ้าลูก โยกตกบันไดแล้ว
มันไม่ตกบันไดค่ะคุณแม่
นี่ยายออม ไม่ต้องเช็ดแล้วมาตะไบเล็บฉันนี่เร็ว
ค่ะคุณแม่
ทำให้ฉันดีๆล่ะอย่าให้ฉันเจ็บนะ
ค่ะคุณแม่
โอ๊ย
ขอโทษค่ะคุณแม่
คุณแม่ มันแกล้งคุณแม่ค่ะ
แกกล้าแกล้งฉันเหรอ
หนูเปล่านะคะคุณแม่ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ต้องมาสำออย
คุณแม่คะ สงสัยมันจะหิวค่ะ แม่คะ มันหนีไปแล้วค่ะ
จะหนีไปไหน จะไปไหน ยกไปไง
เจ็บขาค่ะคุณแม่
กล้าทำลูกฉันเหรอ
โอ๊ยคุณแม่ดูหนูก่อน
แล้วเจ็บตรงไหนบ้างอะลูก
เจ็บขาค่ะคุณแม่ โอ๊ยเบาๆสิคะ
โอ้ ไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะ นั่นแหละ เงียบซะ พี่เอม ถ้าออมหายดี เรากลับบ้านนอกกันนะ ไม่ พี่จะไม่ปล่อยให้คนพวกนั้นมารังแกเธออยู่ฝ่ายเดียว พี่เอม เราต่างคนต่างอยู่กันไม่ได้เหรอ ได้ แต่มันต้องหลังจากที่พี่กลับมาจากบ้านหลังนั้นก่อนนะ โธ่ พี่เอม ต้องให้มันรู้ฤทธิ์ของพวกเราซะบ้าง อามี่ หนูอยากเจอหน้าพ่อไหมลูก อยากเจอเหรอลูก
มิวมิว ทำไมหุ้นบริษัทมันตกระนาวแบบนี้ล่ะลูก
นั่นน่ะสิคะพี่มิ้ว เงินเดือนหยกกับคุณแม่ก็โดนลดด้วย
แม่ขอเหตุผลที่ฟังขึ้นด้วยนะมิว
ผมไม่มีกำลังใจทำงานนะคุณแม่
จนป่านนี้แล้วยังตัดใจไม่ได้อีกเหรอมิว
ไม่มีใครเขาตัดลูกตัดเมียตัวเองได้หรอกนะครับคุณแม่
มิวแม่บอกแล้วไงว่าเมียแกมันหนีตามชู้
อ้อมน่ะเหรอครับ จะนอกใจผม
ใช่ถ้ามันไม่ทำแล้วตอนนี้มันอยู่ไหน
ฉันอยู่นี่ สบายดีนะคะ คุณแม่
ออม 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 เป็นอะไร
เมียมาเหนื่อยๆ ไม่คิดจะหาน้ำหาท่าให้เมียกินบ้างเหรอ
อ๋อ ได้ได้ได้
แหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่แว่นแล้วเหรอ
สงสัยมันจะใส่คอนแทคเลนส์ค่ะคุณแม่
คุณแม่คะหนูอยากตะไบเล็บค่ะ ให้หนูทำเล็บให้ไหมคะ
อุ๊ย มันเรียกร้องค่ะคุณแม่
ได้สิ แต่ฉันไม่ได้ล้างเท้ามันนะ ขอบอกไว้ก่อน
คุณแม่คะ ยกขาให้สูงๆหน่อยสิคะ เอาให้เสมอหน้ามันเลยค่ะ
อุ๊ย จะดีเหรอโยก
ดีสิคะคุณแม่
แต่เท้าแม่ไม่ได้ล้างนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เหม็นๆแบบนี้มันชอบ
อุ๊ย ขอโทษนะคะ มือมันลั่น
หืม กล้าทำคุณแม่ฉันเหรอ หืม
ตบแม่ทำไมนะโยก
หนูเปล่านะคะคุณแม่ หืม
อยากอิ่มแบบจุกๆไหมโยก
โอ๊ย คุณแม่คะยายออมมันตบหนู
อิ่มไหม เอาอีกไหม ทั้งแม่ทั้งลูก
กลัวแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ออม คุณทำอะไรเนี่ย
ฉันไม่ใช่ออม ฉันคือเอม พี่สาวของออม
ออมมีฝาแฝดเหรอเนี่ย
ยายออมยายออมมีฝาแฝดเหรอเนี่ย
หรือว่ามันจะมาแก้แค้นแทนน้องสาวของมันคะคุณแม่
ใช่ พูดออกมาเดี๋ยวนี้ ว่าพวกเธอทำอะไรกับออมบ้าง จะพูดไม่พูด
พูดแล้วจ้ะพูดแล้ว คือ ว้ายแกเอาถังน้ำมาวางตรงบันได ตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหม สีเหลืองฉันถลอกหมดเลย
โอ๊ย
โอ้ย
คุณแม่ มันแกล้งคุณแม่ค่ะ
แกกล้าแกล้งฉันเหรอ
หนูเปล่านะคะคุณแม่ โอ๊ย
ไม่ต้องมาสำออย
คุณแม่คะ สงสัยมันจะหิวค่ะ
คุณแม่ คุณแม่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
มิว แม่ไม่ได้ตั้งใจลูก
ผมจะขายบ้านหลังนี้ ผมจะขายบริษัท และไปอยู่กับลูกกับเมียผม
มิวไม่นะแม่ขอโทษนะมิว หนู ช่วยตามลูกสะใภ้ฉันกับหลานกลับให้ฉันหน่อยนะฉันคิดถึงหลานฉันนะหนูนะนะ
ว่าไงลูกพ่อ หิวไหมลูก
อุ้ยดูสิหน้าตาเหมือนย่าเลย
พี่ออม หยกขอโทษนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา
ออม แม่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ อย่าโกรธแม่กับน้องเลยนะลูก
หนูไม่เคยโกรธคุณแม่กับน้องเลยค่ะ หนูต่างหากที่ต้องขอบคุณ ที่คุณแม่ให้หนูมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว ขอบคุณนะคะคุณแม่
ไม่เป็นไรลูก โอ้ยดูสิ หลับปุ๋ยเชียว
พิการนั่งวีลแชร์มาเหรอเนี่ย
มันแปลกตรงไหนเหรอ
มันก็ไม่แปลกหรอกป้า แค่ประหลาด
กระเป๋าสีส้มใบนี้เป็นคอลเลคชันสุดท้ายของแบรนด์นี้เลยค่ะ
เดี๋ยวป้าจะเอาไปโชว์รอบห้างเลย
โชว์ทั่วห้างเหรอ เดี๋ยวนี้โชว์แน่ ได้ นี่ลูกหมู ไม่เห็นเหรอ ตัวอะไรมาชนที่ประตู ไปดูสิ
ได้บีม
มัวแต่ยืนบื้ออยู่ได้ น่าถึงไม่ได้บรรจุสักที ฮัลโหล แค่นี้ก่อนนะ
เอ้าป้า เข้ามาค่ะเข้ามา โทษทีค่ะ หนูลืมเปิดประตูสองด้าน
ไม่เป็นไรลูก
มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย
ขอบใจจ้า
พิการนั่งวีลแชร์มาเหรอเนี่ย
ใช่ คนพิการก็ต้องนั่งรถวีลแชร์สิ มันแปลกตรงไหนเหรอ
มันก็ไม่แปลกหรอกป้า แค่ประหลาด ฮะ วันหลังป้าไม่ชนประตูให้พังเลยล่ะ ชนแรงซะขนาดนั้น
อ้าว แล้วจะให้ป้าทำยังไงล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณป้าคะ วันนี้คุณป้ามาเลือกกระเป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ กระเป๋าใบเก่าป้าไม่ทันสมัย ป้าเลยอยากเปลี่ยนใบใหม่ จะได้มีกระเป๋าแบรนด์เนมหรูๆใช้กับเขาบ้าง
อีกระเป๋าแบรนด์เนม ไม่ดูสภาพตัวเองเลย ฮัลโหลตัวเอง
หนูพาป้าไปดูกระเป๋าหน่อยสิ
ได้สิคะป้า
หนูว่าคนสูงวัยอย่างป้าควรใช้ใบไหนดี
ถ้าจะให้หนูแนะนำนะคะ ก็จะเป็นใบสีดำค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลฝั่งโน้นค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง คุณออม ฮัลโหลค่ะคุณออม
นี่บีม ทำไมสายที่ร้านเราไม่ว่างเลย ฉันกดโทรไปตั้งหลายรอบ
พอดี คุยกับลูกค้าอยู่ค่ะ เขาถามรายละเอียดเรื่องกระเป๋านะคะ
แล้วไป แล้วนี่ลูกหมูอยู่ไหม ให้ขึ้นมาพบฉันหน่อยสิ
อ๋อ ลูกหมูเหรอคะ อยู่ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกหมู คุณออมเรียก
อ๋อ ได้โอเค คุณป้าคะ เดี๋ยวคุณป้าเลือกกระเป๋าไปก่อนนะคะ หนูไปพบผู้จัดการก่อน
จ้าลูก
สบายนะคะ บีม
อะไร ไม่เห็นหรอกฉันคุยกับแฟนอยู่
ฝากดูแลป้าเขาหน่อยนะ ฉันจะขึ้นไปพบคุณออม
ดูแล ทำไมฉันต้องดูแล ฉันไม่ใช่ลูกใช่หลานเขาซะหน่อย แก่แล้วเป็นภาระคนอื่นแบบนี้ ทีหลังไม่ต้องแก่
บีม ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ป้าเขาเป็นลูกค้า เราต้องบริการ
โอ้โห ลูกหมูเอ้ย แกคิดว่าป้าเขาจะมาซื้อกระเป๋าเราจริงๆหรอ อีกไม่กี่วันป้าเขาก็จะร้อยสายน้ำเกลือแล้ว เขาจะเอากระเป๋าหรูไปทำอะไร
เธอก็เป็นแบบนี้ละบีม ชอบดูถูกลูกค้า
ลูกหมู เธอบรรจุให้ได้ก่อนเถอะ ค่อยมาสั่งมาสอนฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวโดน
ลูกหมู เธอทำงานมาครบ3 เดือน ตอนนี้ก็ถึงเวลาประเมินแล้วนะ
ค่ะ คุณออม
โดยรวมแล้ว เธอทำงานดีนะ ฉันชอบ
ขอบคุณค่ะคุณออม
แต่ว่า ร้านเราผลประกอบการไม่เข้าเป้า ฉันจำเป็นต้องเลือกพนักงานไว้แค่คนเดียว และคนที่ฉันเลือกก็คือ บีม เพราะเขาเป็นคนที่มีการศึกษาสูง ฉลาด แล้วก็อยู่มานาน หวังว่าเธอจะเข้าใจนะ
ค่ะ คุณออม
นี่หนูช่วยหยิบกระเป๋าใบนี้ให้ป้าดูหน่อยสิ ป้าหยิบไม่ถึง
ไม่รู้ นี่ป้า มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไม่ต้องวางนะ3 บาทเอาให้คุ้ม
เอ๊ะ ป้าเป็นลูกค้านะ ไม่บริการกันเลยหรือไง
ถ้าเป็นลูกค้าหนูบริการ แต่สำหรับป้ามันไม่ใช่ คำว่าลูกค้าของที่นี่มันต้องดูดี เหมาะสมกับสินค้าของเรา ไม่ใช่อนาถาอย่างป้า โอ้ยป้า เก่งจังเลย อีกนิดเดียวนะ สู้ แค่นี้นะ
หนูไหนป้าขอดูกระเป๋าหน่อย บริการดีมากเลยนะ ฉันไม่ดูใบนี้ก็ได้ หนูขอดูกระเป๋าใบสีส้มหน่อยสิ อย่าบอกนะว่าจะต้องให้ฉันหยิบเอง
ป้า ใบนั้นราคาตั้ง200,000ราคาสูงแบบนี้ป้ามีเงินจ่ายเหรอ นี่ถ้าป้าไม่มีเงินป้าก็กลับไปเถอะอย่ามาทำให้คนอื่นเขาเสียเวลาเลย
สินค้าที่นี่ราคาสูงแต่ทำไม จิตใจของพนักงานมันถึงได้ต่ำขนาดนี้
ป้า
สภาพฉันมันดูไม่มีเงินตรงไหนเหรอเธอถึงดูถูกฉันได้ขนาดนี้
มันก็ตรงนั่นแหละป้า
ได้ แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไร
น้ำค่ะ
ขอบใจลูก
คุณป้านี่ตาแหลมจริงๆเลยนะคะ กระเป๋าสีส้มใบนี้เป็นคอลเลคชันสุดท้ายของแบรนด์นี้เลยค่ะ
โอ้ยจริงเหรอลูก
จริงค่ะ
เดี๋ยวป้าจะเอาไปโชว์รอบห้างเลย
โชว์ทั่วห้างเหรอ เดี๋ยวนี้โชว์แน่
บีม เธอทำอะไรของเธอน่ะ
คุณออม
ฉันถามว่าเธอทำอะไร
เปล่าค่ะคุณออม
ฉันถามว่าเธอทำแบบนี้ทำไม
คือ
เพื่ออะไร เธอต้องการอะไรบีม เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์เลือกเธอ
คือ
ก็ต้องการ จะแกล้งฉันน่ะสิ
คุณป้า ป้า นี่ ป้าไม่ได้พิการเหรอเนี่ย
ใช่ ฉันไม่ได้พิการ เธอต่างหากล่ะที่พิการ
หนูพิการตรงไหน พูดให้มันดีๆนะป้า
พิการตรงไหนเหรอ ก็พิการทางใจไงล่ะ
ป้าคะ แล้วทำไมป้าต้องนั่งวีลแชร์มาซื้อกระเป๋าด้วยล่ะคะ
ก็ท่านอยากจะมาตรวจสาขาเรานะสิ
ตรวจสาขา
ใช่ เธอคงยังไม่รู้จักสินะ นี่คือคุณจุ๋ม จิตรชื่นฤทัย ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ของบริษัทเรา
ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ขอโทษค่ะ
ตามสบายลูก
ยินดีด้วยนะลูกหมู
ยินดี ยินดีเรื่องอะไรเหรอคะคุณออม
ก็ยินดีกับว่าที่ผู้จัดการคนใหม่ยังไงล่ะ
จริงเหรอคะคุณออม
จริง
แต่ว่าหนูยังไม่พ้นโปรเลยนะคะ
ตอนนี้พ้นแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
แม่ หนูตกงาน โชคชะตาฟ้ากลั่นแกล้งหนู
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น